มดสักตัวยังไม่เคยฆ่าที่จะมาทำร้ายคน เป็นไปไม่ได้ไม่ใช่แก้ต่างให้นะ
อาชัย อาชัย มองหาอาชัยอยู่ แกมองหาอาชัยอยู่เหรอ
ผมในฐานะเป็นเพื่อนกันมากว่าปีเนี่ยแล้วก็ไม่ใช่เพื่อนคนเดียว น้องชายมันก็เป็นห่วงเนี่ยโทรมาตลอดเวลา
อืม
ไม่มีหรอกมันป้อมเขาเชื่อว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้อง
อืม
อย่างที่ได้ให้สัมภาษณ์ไปเขาไม่ได้เกี่ยวข้อง
ครับพี่ชัยวันนี้ตอนเช้าได้คุยกับเขา
คุยเยอะแยะ
เออตะกี้เขายังกังวลเรื่องอะไรอยู่
ไม่มีกังวล กังวลว่าเมื่อไหร่เมียจะกลับมาแค่นั้นแหละ
เออ
แล้วก็เอาการทานเฟอเงินแล้วก็เอาการเมสเสจในอดีตว่าอยู่กับเพื่อนคนหนึ่ง25เพื่อนสาวนะ25 ปียังไม่เคยแตะต้องไม่เคยทำร้าย มดสักตัวยังไม่เคยฆ่า
อืมหมายถึงแฟนเก่าเขาใช่ไหม
เพราะนั้น แฟนเก่าเพราะฉะนั้น ที่จะมาทำร้ายคน มันจึงไม่ใช่เรื่อง เป็นไปได้เลย
อืม
เป็นไปไม่ได้เลย
อืม
ไม่ใช่แก้ต่างให้นะ
ครับ
ไปดูข้อมูลตรงนั้นเพราะเขาเปิดเมสเสจ เคยไม่ทำไม่ทัชชิ่งไม่แตะต้อง เขาเล่นเกมมาเสีย
อืม
ให้แต่เงิน เงินกลับมาไม่มีเงินยังไม่ถามเลย
อืม
ปล่อยด้วย แล้วเก็บไว้ให้หมดเขาเก็บไว้หมดเลย
อย่าเพิ่งไปก็ข่าวไป
ครับครับ
โน่นให้ไปรออยู่ตรงต้นตาลกันแป๊บเดียว
แย่ลูก
ตรงน้ำตาล เข้ามาให้ขาย ก็บัง
ไม่ได้